ใครที่อยากประสบความสำเร็จนะคะกับออนไลน์ เราจะต้องนะคะรู้เรื่อง ความรู้นะคะเกี่ยวกับธุรกิจค่ะ นะคะต่อให้เราจบน้อยนะแต่ถ้าเรามีความรู้เราจะหาเงินล้านได้ เพราะความรู้เท่ากับเงินค่ะ หลายๆคนนะคะ ปรับตัวเพื่อมาทำออนไลน์แต่ไม่มีความรู้ทางธุรกิจนะคะใช่ไหมคะสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือหาความรู้เกี่ยวกับทำธุรกิจ สำคัญมากเลยอย่าเพิ่งดิ่งเอาแต่เงินเอาแต่เงินเอาความรู้ก่อน นะหลายคนมีเงินแต่ไม่มีความรู้เป็นไงคะเสียเท่าไหร่คะหลายแสนเสียหลักหมื่นถูกต้องไหมคะ แต่บางคนทุนไม่มีแต่มีความรู้เป็นไงคะหาเงินแสนเงินล้านได้ ถ้าวันนี้เราต้นทุนน้อยแต่เราอยากเสี่ยงน้อย นะคะแล้วรอดเราต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นมาเอาความรู้นะวันนี้ครูเล็กนะคะจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าธุรกิจบนโลกใบนี้ ธุรกิจบนโลกใบนี้ มีอยู่5 layer ค่ะ นะวันนี้เอาแบบรวดเร็วกระชับและสั้นนะคะ layer ที่1คือ Content Business เป็น layer ธุรกิจที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วเกี่ยวกับพวกหนังสือพิมพ์วิทยุทีวีโทรทัศน์ นะคะแล้วไม่ได้รับความนิยมหรือบางที่ก็เจ๊งไปแล้วเช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์ไม่ได้รับความนิยมในการ นะคะ บริโภคแล้วใช่ไหมใช่พิมพ์ใช่ โอเคไหมคะต่อไปค่ะ layer ที่2คือ Product and Service ค่ะ Product คือสินค้า Service คือให้บริการ ธุรกิจ layer 2ตอนนี้กำลังซบเซาและกำลังโดน disruption เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าต่างประเทศหรือประเทศที่เจริญแล้วเมืองนอกเนี่ยจะไม่เล่นธุรกิจ layer 2แล้ว ธุรกิจ Product and Service คืออะไรคือคนที่มีสินค้าเป็นของตัวเองหรือให้บริการ ถามว่าฮิตไหมบ้านเราโคตรฮิตสุดๆเลย โคตรฮิตสุดๆเลยแล้วถามว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ Product and Service ผิดไหมไม่ผิดค่ะเพียงแต่ว่าเขาจะมีข้อขีดจำกัดอยู่ได้แค่ในพื้นที่แต่ยังไม่สามารถที่จะเติบโตได้มากขึ้นมากขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้เป็นสะพานที่เชื่อมโยงไปหลายๆธุรกิจได้เพราะเขาตรึงอยู่แค่ธุรกิจของเขานั่นเองค่ะและที่บ้านเราฮิตนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นระบบขายสินค้าตัวแทนแบบสต็อกหรือไม่สต็อกที่มีผลิตภัณฑ์และสินค้าเป็นของตัวเองอันเนี้ยใช่หมดเลยถ้าต่างประเทศเนี่ยจะไม่เล่นเลยต่างประเทศจะเล่น layer ธุรกิจที่3ขึ้นไปคือ platform business ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ platform business ที่เป็น layer 3เขาจะมา disruption 1 กับ 2 ค่ะโอเคไหมคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เป็นความรู้ทางธุรกิจแล้ว layer ธุรกิจที่3คืออะไรคะคือ platform business ค่ะไหนใครรู้จัก platform business กด1ใครไม่รู้จักกด2มา นะคะบางคนทำธุรกิจนะคะไม่มีใครบอกเรื่องนี้เราเลยไม่มีใครสอนเรื่องนี้ให้เราเลย ใช่หรือไม่ใช่นะวันนี้ครูเล็กมาเบาๆมาให้นะข้อมูลคร่าวๆนะไม่ได้ลงลึกมากเลย platform business คือยกตัวอย่างเลยนะที่เมืองนอกหรือประเทศที่เจริญแล้วหรือเป็นยูนิคอร์นเนี่ยเขานะจะเล่น layer 3นั่นก็คือยกตัวอย่าง YouTube นะคะหรือ YouTube ใครเคยฟัง YouTube บ้าง พิมพ์มาเขาจะไม่มีวิดีโอเป็นของตัวเองไม่มีนะคะหนังเป็นของตัวเองมีแต่คลิปวิดีโอของคนอื่นมีแต่เพลงของคนอื่นเนี่ยไงเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางที่เขาเป็นสะพานเชื่อมโยงไปธุรกิจอื่นๆได้ เขาจึงมีการเติบโตนะได้มากกว่า layer 1กับ2และเขาจะได้รับความนิยมจากหลายๆธุรกิจเพราะว่าเขาเลือกที่จะเป็นตัวกลางเขาเลือกที่จะเป็นนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ พี่มีลาบนะคะไม่เป็นไรค่ะบล็อกเลยนะโอเคค่ะ นะคะเขาเลือกที่จะเป็นตัวกลางเขาเลือกนะคะที่จะนะคะเป็นสะพานนะให้หลายๆธุรกิจเพราะฉะนั้นเมื่อหลายๆธุรกิจเนี่ยได้ YouTube เนี่ยเอื้อผลประโยชน์ให้มันจึงทำให้ YouTube โต ทำให้ YouTube มีการขยายทั่วโลก และมีความเป็นนิยมทั่วโลกนะเอาง่ายๆถ้าธุรกิจไหนที่ไม่มีผลิตภัณฑ์และสินค้าเป็นของตัวเองแต่เขาเป็นสะพานเนี่ยที่เชื่อมโยงไปธุรกิจอื่นๆได้ธุรกิจนั้นจะได้ความนิยมนั่นเองค่ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะมันไม่ได้มีแค่ YouTube ค่ะมีอะไรอีกคะยังมีพวก Lazada Shopee ค่ะ Lazada Shopee ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเป็นฝั่งใน e-commerce ที่นะคะทำไมคะ รวบรวมสินค้าของคนอื่นมาไว้ในแพลตฟอร์มเขาแล้วก็ทำการตลาดให้คนเข้ามาช้อปปิ้งจึงทำให้ Lazada Shopee เนี่ยเติบโตรวดเร็วเหมือนกันเพราะเจ้าของธุรกิจและผู้ให้บริการหลายๆนะคะคนได้ก็เอาของมาวางขายใน Lazada Shopee เห็นไหมโตแบบทั่วเอเชียเลยนะคะส่วนตัวผู้บริโภคก็เห็นว่าโอ้โหของมันครอบคลุมนะคะจึงทำให้ธุรกิจ layer แบบนี้โตอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ความนิยมแล้วก็อยู่นะคะโอ้โหได้ทั่วโลกเลยเนี่ยคือแพลตฟอร์ม business ค่ะหรือครูเล็กยกตัวอย่างบ้านเราในประเทศไทยมีไหมมี ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้บ้านเรามีไหมนอกจากเนี่ย Lazada Shopee YouTube เป็นของเมืองนอกอะ่ะบ้านเรามีไหมมีค่ะบ้านเราที่นะเป็นแพลตฟอร์ม business แล้วได้เติบโตเป็นยูนิคอร์นนะยกตัวอย่างอย่าง Flash Express ค่ะของคุณคมสันลีเนี่ยแกก็เป็นสะพานด้านโลจิสติกขนส่งนะคะแล้วผสมผสานฟินเทคเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองแต่เป็นคนที่รวบรวมสินค้าชาวบ้านแล้วไปส่งให้กับลูกค้า ต่อไปค่ะ True Money Wallet ไงคะ True Money Wallet ไม่มีเงินเป็นของตัวเองแต่เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ทุกคนไปเติมเงินแล้วเอาเงินไปใช้จ่ายในธุรกิจอื่นๆเขาเป็นตัวกลางค่ะที่นะคะให้คนนะคะไปจับจ่ายใช้สอยในนะคะ True Money Wallet เนี่ยเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม Business นะคะต่อไปค่ะอะไรอีกไหมอะไรอีกไหมคะมีค่ะคุณท็อป Bitkub ใครรู้จักกดหนึ่งมาแล้ว คุณท็อป Bitkub เนี่ยนะคะทำเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนสกุลเงินไม่มีเงินเป็นของตัวเองแต่ทุกคนไปใช้นะ Bitkub เพื่อแลกเปลี่ยนสกุลเงินจะเห็นได้เลยว่าเขาไม่มีเงินไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง มีอีกค่ะล่าสุด LINE MAN ค่ะ LINE MAN ค่ะเป็นนะคะ แพลตฟอร์ม layer ธุรกิจที่3ที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองแต่ให้ทำไมคะร้านค้าผู้ประกอบการเอาของมาวางขายและเราก็เข้าไปซื้อสินค้ากินเห็นไหมคะถ้าธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มนะ Business เนี่ยจะมีโอกาสที่เติบโตนะเพราะเขาเป็นตัวกลางเพราะเขาสามารถเข้าร่วมกับธุรกิจอื่นๆได้จึงทำให้ได้รับความนิยมค่ะนอกจากนะคะ Flash True Money Wallet นะคะ Bitkub LINE MAN อื่นๆมีไหมมีนะอย่างยกตัวอย่างธนาคารไงคะธนาคารไม่มีเงินเป็นของตัวเองแต่ธนาคารเอาเงินของคนอื่นมาฝากไว้ใช่ไหมคะ Grab นะคะ Grab ที่เป็นเหมือน LINE MAN ไงคะ เห็นไหมธุรกิจคู่ขาคู่ขา แต่วันนี้นะเล็กจะบอกทุกคนว่า มีบริษัทสตาร์ทอัพคนไทย สตาร์ทอัพคนไทยอยู่บริษัทหนึ่ง นั่นก็คือบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด ที่คนเข้ามาปลูกกล้วยกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ได้เป็นธุรกิจ layer ที่ 3 คือ platform business เย้ เพราะ เราไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง แต่เรารวบรวมผู้ประกอบการนะคะ มาไว้ในแพลตฟอร์ม นั่นก็คือศิวิไลมอ เย้ วันนี้ใครเข้ามาปลูกกล้วยนะ จงภูมิใจเถอะว่าวันนี้เราทันสมัย ว่าวันนี้ layer ธุรกิจที่ 3 นะ มีโอกาสเติบโตแล้วก้าวไกลเป็น global นะคะ หรือเป็นยูนิคอร์นได้ และศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดของเราก็อยู่ใน layer ธุรกิจที่ 3 เหมือนกับ LINE MAN เหมือนกับ Grab Food เลย เหมือน Lazada เหมือน Shopee เลย แต่เราเป็นของคนไทย 100%และก็ข่าวดีนะ <laughs> เรามีผู้ก่อตั้งนั่นก็คือคุณวิรัตนะคะ คุณวิรัตอยู่ในไลฟ์ของเรานั่นก็คือคุณวิรัตแก้วอัครจิรพัสสุเนี่ยค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด และเป็นคนช่วยคิดและออกไอเดียเนี้ยกับดรยศวัฒน์ฐานพัสสิริวันนี้เราขอขอบคุณนะ คุณนะวิรัตไปด้วยกันค่ะ พวกเราอยู่ในไลน์เนี้ยนะต้องขอขอบคุณนะ ผู้ร่วมก่อตั้งมากๆเลยนะ ได้เกียรตินะเข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ เราเลยอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้ทุกคนจะทำธุรกิจอะทุกคนต้องเลือก layer ที่ 3 ขึ้นไปค่ะ โอกาสที่จะทำให้คุณได้เติบโตค่ะ มันจะต้องเป็น layer 3 ขึ้นไป เพราะว่า layer 3จะไป disruption layer 2 กับ 1 disruption คืออะไร นะ สวัสดีนะคะในนี้คุณวิรัตสวัสดีพวกเรานะคะ disruption คืออะไรอะอย่าง YouTube อะ YouTube อะพวกคุณดูกันใช่ไหม YouTube ไป disruption ช่อง 3579 YouTube ไป disruption นิตยสาร YouTube ไปนะคะ disruption นะธุรกิจ layer 1เห็นไหม Lazada Shopee layer ที่ 3 ไป disruption ห้างสรรพสินค้า ไป disruption พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ไป disruption ประตูน้ำสำเพ็งแล้วก็โบเบ โอเคปะวันเนี้ย ถ้าเราจะทำธุรกิจอะเราต้องมีความรู้ layer ธุรกิจ และเราจะต้องรู้ด้วยว่าตัวไหนน่าเข้า ตัวไหนน่าเดินทางค่ะ ถูกไหม นะ คุณรู้ไว้เลยนะ ข้อมูลอันเนี้ยไม่ได้เล็กมโนมา มันเป็นความรู้สากลระดับโลกที่เขาใช้กัน นะคะ นะ แต่ประเทศไทยเราอะไม่ค่อยมีใครให้ความรู้ในการทำธุรกิจตรงนี้ แต่ที่เมืองนอกอะเขาไม่เล่น Product and Service หรือ layer ที่1เลย บ้านเมืองที่เจริญแล้ว บุคคลที่เจริญแล้วเขาไม่เล่น Product Service ไม่เล่น layer ที่1เลยค่ะ เพราะโอกาสที่จะเติบโตค่ะ ยากค่ะ มันกำลัง disruption ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ปีนี้เป็นปีที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ซบเซาค่ะ เพราะโดน layer ธุรกิจ business นะคะ เพราะว่าแพลตฟอร์มนะคะ business เนี่ยไปเลยไป disruption โอเคไหมวันนี้ไม่ได้มาบอกให้ใครต้องเลิกทำไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่นะ แต่ต้องวิเคราะห์ธุรกิจให้เป็น ต้องมีความรู้ในการทำธุรกิจค่ะ <laughs> นะอย่างตัวเล็กเองนะ เล็กก็จับนะคะ layer ธุรกิจที่3ขึ้นไปคือแพลตฟอร์ม business นั่นเองค่ะ เพราะโอกาสที่จะเติบโตค่ะมีมากกว่า โอกาสที่จะไปต่างประเทศมีมากกว่า โอกาสนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยค่ะ ได้ขยายธุรกิจมากกว่า โอเคไหมคะ ใช่เลย